ข่อยอยากได้ผัวฝรั่งหมู่เจ้า ทางลัดเด้ หาให้ข่อยแน่พะนะ เว้าออก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเลยนะคะ มาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ ก่อนสิไปชมคลิปเนาะค่ะ กะขอกำลังแรงใจเพื่อนหน่อยนะคะ ทุกผู้ทุกคนค่ะเนาะ เข้ามาแล้วกะกดเลิฟกดไลค์นะคะ ซับสไครบ์นะคะ แล้วกะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสว่างนำแน่เด้อจ้า บ่มีหยังหลาย แต่ว่าก็อยากเว้าสู่ฟังนะคะ เรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่สุดเลยหมู่เจ้า เว้าแล้วก็บ่ต้องรอช้า ไปฟังกันเลยจ้า ประเด็นนี้ถกเถียงกันมาหลายเทื่อนะคะ ก็คือหยัง ข่อยอยากได้ผัวฝรั่งหมู่เจ้า ทางลัดเด้ หาให้ข่อยแน่พะนะ เว้าออกมาได้หมู่เจ้าเอ้ย หาผัวให้กัน ข่อยก็บ่เคยเห็นดอกว่า ถ้าถามข่อยเองนะคะ หาผัวให้กัน เคยตอดผู้เขาเจ้าได้แฟนฝรั่งหรือว่าได้แฟนคนต่างชาติคือกันนะคะ ปรากฏว่ามันก็บ่แม่นตามที่เฮาเว้าตอดกันหรอกค่ะนะคะ มันก็คือเฮาเว้าทะเลยไป แล้วก็มันก็บ่ได้อย่างตามที่เฮามุ่งหวังแล้วก็ปรารถนาดอกหมู่เจ้า เว้าคักๆโลดเนาะ มันบ่แม่นว่าหาผัวให้ข่อยแน่จั่งซั้นธรรมดานะ ประเด็นนี้ข่อยสิเอามาคุยก็คือว่า หาผัวให้ข่อยแน่ เอารวยๆเด้อ หน้าตาบ่เป็นหยังนะคะ แต่ขอให้รวยแล้วก็เฒ่าเลยแฮ่งดีนะ ไว้ถ้ากินตอนแก่เลย จั่งซี้นะคะ กินแบบสุกๆงอมๆเลยจั่งซั้นนะ เบ้ย คิดออกมาได้เนาะ ข่อยก็งึดคือกันนะ อันความคิดนี่เจ้าได้แต่ไสมาเนาะ ข่อยสิเว้าว่าคักโลดนะคะ ถ้าเจ้าได้แฟนคนแก่ไป บ่รู้จักติความลำบากสิมาเยือนตอนนั้นล่ะค่ะนะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ก้อนคำเขานะคะ เอาไปเอามาก็สิได้เช็ดเช้าเช็ดแลงนะคะ ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวนะคะ เว้าง่ายๆโลด อันนี้คือแบบเว้าแบบบ้านๆเฮาเนาะ บ่ได้เว้าภาษาบ่สุภาพเด้ค่ะ แต่ว่าหากก็หลายๆคนเขาเจ้าก็สิคิดว่า การที่ได้ผัวฝรั่งนี่ต้องเอาเน้นไว้ ต้องแก่ ต้องรวย แล้วก็เฒ่าแบบติดเตียงไปเลยแฮ่งดีไป ว่าซั่น เพื่อหยัง เพื่อสิได้มาดูแลเอาใจใส่แบบตอนนั้นล่ะ มันสิสำบายข่อย มันบ่ได้สำบายคือจั่งหมู่เจ้าคิดเด้อนะคะ ถ้าเจ้าได้คนที่เขาแบบคือจั่งเขาบ่สำบายอยู่แล้วเนาะค่ะ โดยเฉพาะที่ต้องมารักษาแบบอยู่ในบ้านโดยเฉพาะนี่ มันบ่แม่นของง่ายเลย เพราะหยัง เพราะการดูแลเอาใจใส่ของเขาแต่ระบบนิ้วอีหลีนี่หมู่เจ้าเอ้ย รัฐบาลเขาคุ้มครองอีหลีเด้ บ่แม่นน้อยๆนะ บ่แม่นของหยอกเลย เว้าไปเว้ามาบ่ได้ตลบหลังคนไทยนำกันหรือว่าจั่งใดเด้ค่ะ อันนี้อยากจะเล่าสู่ฟังเนาะ หลายๆเหตุผลที่ข่อยสิอยากจะเอาตัวนี้มาเว้านะ เพราะว่า การที่เฮามาอยู่ต่างประเทศนี่ แม้กระทั่งการโรงเรียนนะคะ ทุกอย่างเลย เริ่มต้นเฮาบ่ได้ภาษานี่แฮ่งเต็กหนาเด้อ อยากได้ผัวเฒ่าบ่จำเป็นต้องเอาภาษา แม่นบ่ค่ะ นี่คือความคิดของหลายๆ คนคือกันนะคะ ข้อยก็เคยคิด แต่ว่ามันบ่แม่นเลย คิดแล้วก็ต้องหยุดทันที เพราะหยัง การที่เฮาแต่งงานมานี่นะคะ เรื่องภาษาสำคัญนะคะ ภาษานี่แหละการสื่อสารนี่ ไปหม่องใดก็ตามนะ บ่แม่นแค่ไทย หรือว่าต่างชาติ เอเชีย หรือว่าโซนยุโรป หรือว่าอเมริกาก็ตามนะคะ เว้าง่ายๆ โลด ถ้าเจ้าบ่เข้าใจภาษาแม้แต่คำเดียว เว้าพลาดปุ๊บ เปลี่ยนไปอีกคนละประโยคเลยนะคะหมู่เจ้า นี่ล่ะคือข้อสำคัญเลย เขาเว้าคักโลด ผู้ใดอยากได้ผัวเฒ่าคิดอีกให้ได้หลายๆ รอบเด้อ เฒ่าบ่แม่นเฒ่าธรรมดา เฒ่าแบบป่วยพร้อมเป็นพร้อม บ่อยากคิดนำเลยหมู่เจ้า เว้าอีหลีโลด นะ นี่ล่ะ อยากจะให้ทุกคนได้รับสิ่งที่ต้องการนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้สิ่งที่มุ่งหวังอีหลี ผู้ใดก็อยากมี ผู้ใดก็อยากรวยนะคะ แต่ว่ารวยทางลัดหลายมันก็บ่ดีเนาะค่ะ การงานเฮาบ่ได้เฮ็ดนี่ แต่ว่าเฮาก็อยากได้ผลประโยชน์ทางหนึ่งทางอื่น คือได้ผัวรวยมาปุ๊บเลี้ยงดูเฮา เขาบ่ได้เลี้ยงดูง่ายๆ เด้อหมู่เจ้า หนึ่งผู้หญิงที่เว้าง่ายโลดนะคะ บ่ค่อยได้คิดหยังเอาซะเลยนั่น เขาก็บ่ได้ต้องการเด้ เอาเว้าคักโลด แม่นเจ้าเป็นเวียกเป็นงานอยู่ก็จริง กิริยงกิริยาโอเคอยู่ก็จริงนะ บางคนนะ เลือกแต่งงานที่ผู้หญิงมีมันสมองอีหลี บ่เอาแต่ธรรมดา คือข้อยเห็นเจ้า เจ้าเห็นข้อย มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้ อันนี้เว้าตรงที่ข้อยเห็นมาแล้วนะ ข้อยเห็นแล้วข้อยอังกล้าเว้า ถ้าข้อยบ่เคยเห็นข้อยก็สิบ่เว้านะ แม้แต่ขนาดคนที่เขาเก่งเด่นทางเรื่องภาษาโดยตรง กลับมาปุ๊บเขาก็ยังบอกเลยว่าการแต่งงานที่มาอยู่จุดๆ นี้นะหมู่เจ้า ถ้าแต่งงานกับคนที่เรารักนะ เขาเข้าใจเรา มันจะง่ายกว่ากันเยอะเลย ถ้าเราแต่งงานเพื่อหวังผลประโยชน์ปุ๊บนี่นะ ร้อยทั้งร้อย เสร็จกองดองหมู่เจ้าเอ้ย ไปไสบ่รอดนะคะ มันก็ต้องได้กลับคืนมาฮวบเก่า เอ้า หมู่เจ้า ถ้าสิมาเรียนรู้กันอีกรอบสองรอบสามรอบ ข้อยถามเจ้าแน่ว่าการเรียนรู้กับคนต่างชาติมันง่ายปานนั้นติ แต่ขนาดข้อยแต่งงานมาโดนๆ ปีอีหลีนี่ เว้าง่ายโลด ข้อยก็ยังบางเทื่อยังบ่ได้เข้าใจเบิดคุอย่างนะ ว่าแฟนข้อยเป็นผู้จั่งใดกันแน่นะ เพราะหยัง เพราะตามระดับของเขาเลยนะคะ ตามอารมณ์อายุของเขาพร้อม เขาบอกจั่งซี้โลดอะ เจ้าสิเข้าใจบ่ มื้อนี้ฝนตกฟ้าฮ้องแดดออกจั่งใดนะคะ เพราะว่าเขาบ่ได้บ่งบอกทุกสถานการณ์ ความคิดความอ่านของเขามันก็เปลี่ยนไปแต่ละมื้อละเว็นนะคะ เอาตรงๆ ที่ว่าเฮานี่สิเข้าใจเขาได้หลายปานใด แล้วก็เฮาสิเยือกเย็นส่ำใดนะคะ เพื่อจะเป็นภรรยาที่ดีของเขาได้เนาะ เอาคิดตรงนี้เอานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ศีลธรรมที่เฮาเคยเรียนรู้กันมานะคะ ของประเพณีไทยเฮานี่ล่ะ มันสิไปอยู่ไส ถ้าคิดง่ายๆ โลด โป้งเด้ง ข้อยก็อยากได้เพอร์เฟกต์เลยนี่นะคะ เพอร์เฟกต์นี่ มันออกนอกโลกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันอยู่ดาวอังคารหมู่เจ้า มันบ่มีเพอร์เฟกต์นั่น ผู้ใดอยากแต่งงานกับคำว่าเพอร์เฟกต์ไปพร้อมนะคะ อยากได้รวยหรูนะคะ อยากจะเป็น ตอนนี้ข้อยก็อยากสิมีแบบระดับหนึ่งเลยล่ะ นี่จั่งซี้ มันบ่มีค่ะหมู่เจ้า ข้อยก็อยากได้นะ เว้าคักโลด ผู้เว้าอยู่นี่ก็อยากได้ แต่มันหาบ่ได้ค่ะ มันเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้ว มันก็มาเป็นเนื้อคู่กันปีนี้ปีเล่านะคะ แล้วก็ทุกๆ ชาติไปคือเก่านะคะ
ที่แน่ๆ นะคะ ได้กันไปแล้ว หมู่เจ้าอาจจะสมหวังในสิ่งที่ต้องการนะคะ แต่ว่าเฮาก็สิมีความทุกข์นะคะ ทุกข์หยัง ทุกข์ที่เฮาต้องได้มาเฮ็ดในสิ่งที่เฮาต้องฝืน แล้วก็บังคับโตหลายอย่างหมู่เจ้า รวยอาจจะรวยได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เฮาต้องบังคับเจ้าของคือต้องเฮ็ดตามที่คนที่ถือว่าเป็นภรรยาผู้หนึ่งนั่นเองนะคะ ใช้สิทธิตรงนี้เลยว่าเฮาเป็นภรรยาเขา เฮาต้องซ่อยเหลือเขาตรงนั้นตรงนี้นั่นเองเนาะค่ะ นี่ล่ะคือข้อยบ่ได้อยากสนับสนุนนะคะ เอาจนแบบ โอ้ย สิแต่งงานกับผู้เฒ่าแบบคือสุกงอมเลยนั่นน่ะ เจ้าสิเอามาเฮ็ดหยัง ข้อยบ่เข้าใจคือกันนะคะ ความสุขบ่แม่นแค่ว่าเฮาได้รับเงินหลายๆ นะคะ หรือว่าได้มรดกมาแล้วกินจนไปฮอดมื้อนั้นมื้อนี้ เอาตรงๆ โลด แค่มื้อนี้นะคะ มีระยะเวลานะคะ ได้คุยกันนะคะ ได้เฮ็ดกิจกรรมร่วมกันหมู่เจ้านะ เป็นครอบครัวนะ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเนาะ ของการครองเรือนนะคะ หรือว่าของคนที่มีคู่ครองนั่นเองเนาะค่ะ นี่คือจากประสบการณ์ของสาวสว่างมาอยู่ทางนี้นะคะ ช่วงระยะเวลาหนึ่ง มุ้ยก็เว้าตามที่มุ้ยมีประสบการณ์ส่ำใดส่ำหนึ่งนั่นเองเนาะค่ะ บ่แม่นว่ามุ้ยสิเว้าอิหยังจนเกินเลยอีหลี อันนี้ก็ต้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ วินิจฉัยเบิ่งว่าสิ่งที่มุ้ยเว้านั้นมันแม่นบ่นะคะ ถ้าบ่แม่นก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนนะคะ มาอยู่ทางต่างประเทศเนาะค่ะ มันก็สิบ่ได้คือกันเบิดทุกระเบียบนิ้วเนาะค่ะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันหลายๆ ก็แม่นความอยู่เนาะค่ะ โอเคนะคะ มื้อนี้มุ้ยก็สิบ่เว้าหลายไปกว่านี้เนาะค่ะ จั่งใดก็ตามเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สาวสว่างคนไกลบ้านนำแน่เด้อจ้ะนะคะ สิได้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้รับชมรับรู้กันเนาะค่ะ ทุกเรื่องราวที่มุ้ยพยายามอยากจะสื่อสารให้ฟังเนาะค่ะ บ่ว่าแต่อาหารการกินล่ะค่ะนะคะ มีเรื่องราวอิหยัง มุ้ยก็สิพยายามมาเล่าสู่ฟังนั่นเอง ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ